สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน 10,000 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าใครไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครของสเตฟฟี่ตัวนี้เลยนะครับพี่จะแจกจำนวน 10 แพ็กเกจครับผมก็ราคา 1,499 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับ นะครับได้ครบเลยนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับ1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มาพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญครับ ให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมไม่ว่าเป็นแบบเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของชุดนะครับหรือว่าท่าทางก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับ นะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับที่สามารถจะส่งได้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกาครับในการรับของพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมนั่นเองนะครับแล้วก็ที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาไม่ยากเลยนะครับผม โอเคนะครับฟังกติกากันแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับโค้ดครับผมอย่างแรกครับก็เป็นในส่วนของ skin ปืนครับ skin ปืนครับผมก็จะเป็นในส่วนของ AK ครับผมเป็น AK มังกรนั่นเองนะครับเป็น AK มังกรขาวกระบอกนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็น AK The Flaming Dragon นะครับบวก damage 2อัตราการยิง1แล้วก็ลบ magazine 1นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็เป็น AK ที่ดีที่สุดในเกมนั่นเองเนาะสำหรับกระบอกนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะมีในสองเป็นสกาชมพูอีกแล้วนะครับนะเป็นสกาชมพูนั่นเองนะครับบวก damage 1นะครับอัตราการยิง2ลบระยะ1เนาะนะครับก็เป็นสกาที่ดีอันดับต้นๆของเซิร์ฟเลยนะครับมันไม่เชิงดีอันดับต้นๆหรอกคือดีอันดับที่2เนาะรองมาจากสกาไททันนั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับสกาคิวปิดเลิฟนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของท่าทางครับจะเป็นในส่วนของท่าทางนั่งบัลลังก์นั่นเองนะครับผมอันนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับอ๋อ ท่านั่งบัลลังก์กันอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนเป็นท่าทางหัวใจอันนี้เลยนะครับนี่นะครับท่าทางบอกรักเนาะพี่ขอเรียกว่าท่าทางบอกรักก็แล้วกันนี่เลยนะครับท่าทางอันนี้เลย I heart you นะครับนะประมาณว่าฉันรักคุณอะไรประมาณนี้เนาะนะครับมานี่สิแก้ตาดวงใจของฉันนี่นะครับเย้เคนะครับนี่อีกทีนึงนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ดท่าทางครับแล้วก็ที่เด็ดของเราเลยนะครับโค้ดเพชรครับ10,000 เพชรนั่นเองนะครับสามารถเติมได้10คนนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมนะครับก็ เติมได้10 ครั้งเนาะนะครับสำหรับ 10,000 เพชรเนาะคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเทมโค้ดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็ดูคลิปไปเรื่อยๆเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมกันก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับในวันนี้เนาะครับอย่างแรกครับผมที่อัปเดตกันมาก็เป็นในส่วนของเป็น เบลล่ามือสังหารอันนี้เนาะนะครับอันนี้ก็พี่สุ่มไปให้ดูแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วก็สามารถไปดูได้เนาะ คือมันเกลือกันเลยทีเดียวนะครับนะก็หมดไปตกประมาณ 4,000 เพชรกันเลยทีเดียวเนาะนะครับสำหรับชุดอันนี้เนาะได้ทั้งชุดแล้วก็เป็นคาตานะไฟนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็เป็นในส่วนของ M1014 อันนี้เลยนะครับเป็นลูกซองนะอันนี้ก็เป็นลูกซอง ถามว่าดีไหมมันก็ดีในระดับหนึ่งแหละแต่มันลดอัตราการยิงเว้ยคือเหมือนกับลูกซองไฟเลยแต่ลูกซองไฟมันบวก damage 2ไงคือมันก็ไม่ได้ลบจุดด้อยจุดเสียอะไรประมาณนี้มันเพิ่มด้วยซ้ำนะฮะสำหรับลูกซองไฟนะครับแต่นะครับอันนี้คือมันลบไปเลยนะครับบวก damage 1เองนะครับแล้วก็แต่มันบวกระยะ2เนาะคือยิงระยะไกลได้เลยนะครับพอๆกับสเปซนะครับบวกระยะ2นี่นะฮะก็พอๆสเปซแหละนะครับแต่ ก็ยังสู้ลูกซอง2นัดไม่ได้นะครับทุกคนครับนะครับก็สู้ซองควงไม่ได้แหละนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะนะครับอันนี้พี่ก็อยากจะสุ่มให้ดูแหละนะครับแต่ว่า คือเลข lucky พี่มันถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะพี่ไม่ค่อยอยากสุ่มทักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มในส่วนของเป็นชุด EVO ก็แล้วกันนะครับผมอันนี้เลยนะครับนี่ปึ้งๆนะครับ ชุด EVO อันนี้พี่ก็มีตั๋วอยู่5ใบแล้วเนาะสำหรับเป็นพิมพ์เขียวนะครับอันนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ5ครั้งนะครับ270เพชรครับผมกดไปเลยดีกว่านะครับ5ครั้งครับ270เพชรกดไปนะครับโอ้โหเพชร แหม่นะครับพี่คิดว่าน่าจะเกินอีกแล้วนะครับเกลือแน่ๆเอ้ยได้เกลือเหรอเฮ้ยได้เป็นในส่วนของเป็น ลูกแก้วมานะครับเป็นหินแปลงร่างเนาะสำหรับอันนี้เนาะก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะได้หินแปลงร่างมาเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อครับอีกครั้งหนึ่งก็พอแล้วนะครับพี่ไม่อยากสุ่มเยอะเนาะตอนนี้นะครับโอเคนะครับครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับชุดอีโวอันนี้เนาะเพราะพี่มีชุดครบแล้วไงนะครับ เกลือไหมเกลือแน่ๆมาอย่างนี้เกลือแน่ๆนะครับเกลือครับทุกคนครับโอ้โหเกลือแล้วนะครับผมเกลืออีกแล้วนะครับโอ้ คือถามว่าพี่อยากให้มันเกลือไหมก็ไม่ได้อยากให้มันเกลือหรอกนะแต่ว่า มันอยู่ที่ดวงด้วยแหละนะครับสำหรับพวกนี้เนาะชุดพวกนี้นะครับแล้วก็มีพิมพ์เขียวยูนิครอนนะครับอันนี้ พี่มีมีพิมพ์เขียวพี่ไม่มีแล้วด้วยพี่ตอนนี้พี่มี3กระบอกแล้วคือขาดอีก2กระบอกอันนี้ค่อยว่ากันเนาะพี่ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับ AK 2อีก2กระบอกนี้คือ status มันแย่มากนะครับอันนี้พี่บอกก่อนอันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับเพิ่ม damage บวกระยะเนาะอันนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะแต่2อันนี้คือแบบโอ้โห แย่มากนะครับอันนี้บวก magazine โอ้ ไม่ได้นำนะครับ2กระบอกนี้เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็ มีในส่วนของลูกแก้วมาใหม่ไว้ทุกคนเป็นในส่วนของชุด เป็นชุดอะไรเนี่ยนะครับเป็นชุดไททันเนาะเป็นชุดโคลอสซัสนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผม โอเคนะครับพี่มีลูกแก้วอยู่5ลูกแต่ก็แลกไม่ได้คือมีทุกอย่างแล้วอ่ะนะครับมันแลกไม่ได้ทุกคนนะครับ มีอะไรให้แลกไหมตอนนี้นะครับไม่แน่ใจมีอะไรให้แลกแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่สร้าง clan ใหม่แล้วนะครับออกมาอยู่ กับพวกแล้วนะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ก็อยู่ 6-7 คนนะครับนะก็ ถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครอยากเข้า เดี๋ยวพี่อาจจะเปิดรับคนในอนาคตนอนนะครับสำหรับแคนสลายาเส้นโอ้โหโคตรเฟียวนะครับชื่อแคนเย็ดเคโอ้โหแค่ชื่อแคนก็กินขาดแล้วครับทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับทุกคนครับเป็นพวกกล่องที่พี่ดองไว้เนาะ จะเป็นในส่วนของพวกกล่องของชุดผู้หญิงเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงก่อนนะครับเป็นสเตฟฟี่ก็แล้วกันนะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่าสเตฟฟี่ เป็น โนโทราก็แล้วกันนะครับนี่เลยนะครับโนโทราน่ารักดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับอันนี้พี่มีแล้วอันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับอันนี้ ไหนชุดอันไหนพี่ที่พี่ยังไม่มีบ้างนะครับโอ้โหส่วนใหญ่ก็มีหมดแล้วเนาะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดอันนี้นะฮะนะครับเป็นชุด Assassin นะนะฮะ Angel Assassin นี่นะครับชอบมากเลยนะครับมันเฟี้ยวไงทุกคนมันเฟี้ยวดีนะครับโอ้โห ชอบนะครับคือพี่ชอบทรงผมอาราเล่มากเลยเว้ยอ่ะกดเปิดไปเลยดีกว่านะครับกดเปิดป้ายนี่นะครับเอ้ยมีเป็นตาแร็กนาล็อกด้วยเว้ยทุกคนครับ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะกดใช้ทันทีไปเลยดีกว่าเนาะนะครับกดใช้ทันทีไปเลยนะครับนี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูดิเฮ้ยน่ารักแฮะครับเดี๋ยวเราลองมาแต่งเฮ้ย มันเป็นตาแร็กนาล็อกอยู่เลยเว้ยทุกคน เหี้ย มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ยบินมาหาพี่ทุกคนครับมันเป็นแมงมุมเว้ยนะครับโอ้โหแม่งน่ากลัวชิบหายเลยทุกคนครับโอ้ยอย่าแม่งจะกัดกูปะเนี่ยนะครับโอ้เสียวนะครับเสียวเสียวเสียวนะครับเป็นแมงมุมบินมาเอ้ยแมงมุมเหี้ยอะไรบินได้นะครับเดี๋ยวเรามาแต่งชุดให้มัน match กันดีกว่านะครับ ขอเป็นชุดไหนดีนะครับเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับเอ้ยน่ารักแฮะ เฮ้ยมันดูแบบผอมๆดีอะน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเปิดชุดผู้ชายกันต่อนะครับคลิปนี้พี่อาจไม่ค่อยเสียเพชรสักเท่าไหร่นะครับ ขอเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะครับนะครับแล้วก็ เป็นเขาชื่ออะไรวะพี่ลืมชื่อนี่ครับไหนชุดผู้ชายอยู่ไหนนี่เอ้ยเดี๋ยว นี่ไงนะครับเป็นชุดสไตรเกอร์นะครับผมสเกลนะครับนี่เลยนะครับเปิดแล้วนะครับนี่นะครับเฟี้ยวเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีนะครับแต่มันก็ไม่ได้เท่อะไรมากนะชุดนี้นะครับมันเป็นชุดของซีซั่นที่แล้วแหละนะครับหรือว่าซีซั่นนี้วะช่างหัวมันเถอะนะครับเอ้ยแต่พี่ชอบชุดแร็กนาร็อกมากคือมันมีตาของแร็กนาร็อกด้วยเว้ยนะครับเอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับนะสำหรับการเปิดชุดในวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจบคลิปกันพี่ขอสุ่มชุดอันนี้ให้ดูอีกครั้งก็แล้วกันนะครับเป็นชุด Evil Bond เนาะนะครับตอนนี้เลข lucky ก็91แล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับกดสุ่มไปเลยนะครับ10 ครั้งครับผม กล่องทองอีกแล้วคือแม่งไม่น่าลุ้นแล้วอ่ะ เห็นไหมนะครับคือมันไม่น่าลุ้นเลยเว้ยทุกคนครับกล่องทองตอนนี้นะครับโอ้โหคือแบบเกลือมากนะครับโอเคเดี๋ยวหมุนไปนะครับนี่นะครับหมุนไปแล้วนะครับ เอาไว้ชุดรอบหน้าก็แล้วกันอีก7 วันแล้ว ปุ๊บโอ้โห อีกครั้งเดียวนะครับเราก็ กล่องขาวโอเคเรากดรับ50กล่องไปครับเรียบร้อยครับผมสัปดาห์นี้เราก็หมุนไป50ครั้งแล้วเนาะ5วันนะครับก็โอ้โหเสียตั๋วฟรีไป50ใบแล้วเว้ยแต่เราก็ได้เลข lucky มา106เนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะนะครับนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวส่งมานี่อีก10ครั้งดิ เฮ้ยโอ้โหกล่องขาวทุกคนแม่งเกลือเว้ยนะครับกล่องขาวนี่แม่งโคตรเกลือเลยนะครับอ่ะ โอเคนะครับเกลืออีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ สำหรับ item code ครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ครับอยู่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับพี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนครับผมบ๊ายบายครับทุกคนครับจุ๊บๆครับบ๊ายบายนี่เอาหัวใจไปปิ้ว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 นี่รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้วจุ๊บๆเฟี้ยวจัด เอาดอกไม้ไปปิ้ว เฟี้ยว